ยังเหลือเวลาให้คุณผู้ชมร่วมกันโหวตคะแนนให้กับลูกทุ่งเน็กเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ว่าใครจะเป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็กเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ และวันนี้จะปิดรับการโหวตจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด และวันนี้นะครับ จะเป็นวันสุดท้ายของการร่วมสนุกในการโหวตคะแนนให้กับขวัญใจลูกทุ่งเน็กเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือวันสุดท้ายของการร่วมสนุกในการโหวต และคุณผู้ชมนะครับก็ยังสามารถร่วมสนุกในการโหวต รายชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบให้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็กเวิร์กจากการใช้คะแนนสะสมในการฟังลูกทุ่งเน็กเวิร์กในแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็กเวิร์กคะแนนการฟังหนึ่งร้อยแต้มเท่ากับหนึ่งคะแนนการโหวตหนึ่งนาทีการฟังเท่ากับหนึ่งแต้มนะครับและสำหรับผู้ลงทะเบียนใหม่กรอกข้อมูลครบถ้วนรับไปเลย หนึ่งพัน แต้มนะครับ และวันนี้วันที่ ยี่สิบ วันสุดท้ายแล้วนะครับ ร่วมสนุกและร่วมโหวตให้กับศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบได้เลยนะครับ และวันนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตผลคะแนนล่าสุดในวันนี้ไปดูกันเลยนะครับว่าใคร นำอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้ เริ่มจากอันดับที่สิบ นันอนันต์ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับเก้า สอนรามน้ำเพชร หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับแปด แอมชลธิชา สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ อันดับเจ็ด เพชรคทาวุฒิ สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับหก นุกธนดล สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อันดับห้า ลีโออาทิตย์ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ ซีแกรม โตเกียวมิวสิก สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเข้าสู่ สาม อันดับที่น่าสนใจ ท็อป สาม และผลคะแนนก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากอันดับสาม นุ่นดำดง สิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สอง ไรอันกาดบัณฑิต ยี่สิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ และอันดับที่หนึ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ห้าสิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือ ผลการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม และวันนี้ยังเหลือเวลาจนไปถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับ และจะปิดการโหวตและคุณผู้ชมก็จะทราบผลว่าใครเป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็กเวิร์กประจำปี สองพันยี่สิบสี่ และเต็งหนึ่งน่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะมีคะแนนมากถึง ห้าสิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ